ผมมาดูนกนะครับที่หนองสินะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สวยงามครับ นี่นกหากินปลาครับไม่รู้นกอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูนกเป็ดครับ ก็สวยงามนะครับ ใช้ขาตั้งนะครับถ้าไม่ได้ใช้ขาตั้งนี่ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ใช้ขาตั้งมานะครับ สวยงามนะครับนก โอ้โหตากแดดก็ยอมแล้วครับสวยงามขนาดนี้ครับ อือหือสวยจริงๆครับ ผมใช้นิคอน พี พัน นะครับตัวนี้ซูมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับดูครับ สวยงามจริงๆครับ สวยงามมากครับ